เดือดรับต้นปีเลยครับทุกคนเพราะว่า Acer ค่ายคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ PC ชื่อดัง เปิดตัวเครื่องเกมพกพาของตัวเองมาอีกแล้วครับ กับเจ้า Acer Nitro Blaze 11 แล้วก็ 8 ออกมา 2 รุ่นนะครับ จะเป็นยังไงก่อนไปฟังฝากขอหน้าจอ 2 ทีแล้วก็กดติดตามให้ชายปอด้วยนะครับ ตัวท็อปสุดอย่างตัว Blaze 11 เนี่ย ก็จะมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่านะครับ 10 กว่านิ้วนะ แล้วก็ตัว panel ของหน้าจอทั้ง 2 รุ่นเนี่ยก็จะเป็น IPS เหมือนกัน ความละเอียดหน้าจอเนี่ยเท่ากันเลย เจ้าระบบปฏิบัติการของ 2 เครื่องเนี้ยก็จะใช้ตัว Windows และก็น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ย Blaze 11 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลกรัม เจ้าตัวชิปเซ็ตทั้ง 2 รุ่นเลยนะ ก็จะใช้ชิปเซ็ตตัวเดียวกันเลย นั่นหมายความว่าความแรงเนี่ยก็น่าจะเท่ากันนะครับ แล้วก็ตัวของความจุเนี่ยก็จะมีความจุมากถึงประมาณ2 เทราไบต์นะฮะ แล้วสเปคเนี่ยทุกอย่างแทบจะเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าตัวของ Blaze 8 เนี่ยมันถูกลดไซส์ออกมาแค่นั้นเองเนาะ ซึ่งอีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือฟีเจอร์ในการถอดจอยนะครับ ซึ่งตัว Blaze 11 เนี่ยตัวท็อปสุดสามารถถอดจอย controller ได้ 2 ข้างเหมือน Nintendo Switch นั่นแหละ ส่วนตัว Blaze 8 เนี่ยไม่สามารถจะถอดจอยออกได้ โดยตัวท็อปสุดเนี่ยก็ราคาประมาณ 1,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ตัวรองท็อปเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 800 กว่าเหรียญจนเกือบเกือบ900 เหรียญเลยนะครับ ก็ลองเอาไปแปลงค่าเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐดูนะ เรื่อง performance ในการเล่นเกมหรือว่าในการใช้งานตัวเครื่องอื่นๆนะครับ ก็คงจะต้องรอหลังจากนี้เนาะหรือไม่ก็รอไตรมาสที่ 2 วันที่เขาเปิดตัวจริงๆนะครับ ก็น่าจะมีตัว footage การเล่นเกมแล้วก็ตัว benchmark อย่างเป็นทางการนะว่าภาพรวมของตัวเครื่องเนี่ยมีประสิทธิภาพยังไงบ้างก็ต้องรอดูนะครับ ใครสนใจเครื่องเกม Acer Nitro Blaze ทั้งตัว 8 แล้วก็ตัว 11 บ้างครับ ผมมีอันไหนที่น่าสนใจบ้าง ทุกคนคิดเห็นยังไงกับน้ำหนักของเจ้าตัวเครื่องเกมตัวนี้บ้าง แล้วก็สเปคต่างๆ ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงก็ต้องมารอดูกันอีกทีตอนวันเปิดตัวแบบชัดเจนนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ จัดไม่จัด